ช็อกหนัก เอรีนไตรโทน ป่วยโรคซึมเศร้าต้องรักษาด้วยเซ็กส์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เอรีนไตรโทน ช็อกหนักมากหลังจากป่วยเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงแต่ถูกแนะนำให้รักษาด้วยเซ็กส์งานนี้ทำเอาเจ้าตัวช็อกหนักยิ่งกว่าป่วยสวนกลับขอหาผัวให้ได้ก่อน เมื่อวันก่อนเอรีนไปตรวจอาการป่วยหมอลงความเห็นว่าเอรีนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง สาเหตุเกิดจากความเครียดจากงานหลายๆอย่างปัญหาต่างๆ มันจึงทำให้เกิดอาการปวดหัวจนเพิ่งทราบเหมือนกันว่าเป็นไมเกรนขั้นรุนแรงด้วย มันบอบบางไปหมด ความรู้สึกมันดิ่งสุดมากๆ พอไปพบหมอหมอบอกเป็นโรคซึมเศร้าอาการหนักด้วยต้องรักษาตัวด่วนหมอก็ให้ยามาทาน จุดจุดจุดถามว่าป่วยรุนแรงขนาดคิดสั้นฆ่าตัวตายไหม มันไม่ได้มีในความคิดโดยตรงแบบนั้น แต่มันรู้สึกเหมือนอยากหยุดหายใจสักพักได้ไหม ขอเวลาลืมความเครียดความทุกข์ใจที่มันหลายเรื่องสะสมสักครู่ได้ไหม ค่อยฟื้นมาใหม่ ยังไปไหนไม่ได้ยังห่วงคนข้างหลังซึ่งตรงนี้เราก็ใช้วิธีการผ่อนคลาย พักผ่อน และที่สำคัญเราต้องเลิกคิดเรื่องที่มันเป็นลบกับชีวิตเรา จุดจุดจุด ซึ่งเอรีนทำได้นะ เพราะเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่สภาวะจิตใจของเราเองรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วย หากคนใกล้เคียงป่วยเป็นโรคซึมเศร้าต้องรีบดูแลรักษาคนรอบข้างต้องให้ความอบอุ่นช่วยกันดูแล บอกเลยว่าโรคซึมเศร้าตอนนี้เป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนมามากเยอะพอสมควร จุดจุดจุดโชคดีที่เอรีนพอรู้ว่าป่วยก็จะรีบบอกกับทุกคน สำคัญเราต้องรักษาตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยรักษาแต่คนที่ป่วยเป็นโรคนี้สภาวะทางจิตใจมันต่างกัน จุดจุดจุดล่าสุดตกใจมากเจอคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน เขาป่วยมากนะรายนี้ถึงขั้นฆ่าตัวตายหลายครั้ง เหมือนเขามีปัญหาเรื่องความรักผิดหวังเรื่องความรักจึงป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เขาแนะนำเอรีนว่าทุกวันนี้เขารักษาตัวด้วยการมีเซ็กแบบ one night stand จุดจุดจุดไอ้เราก็งงและช็อกยิ่งกว่าป่วยซะอีกเฮ้ยมันรักษาได้ด้วยเหรอ แต่เขาบอกว่าตอนนี้ที่ชีวิตเขาอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะมีเซ็กไม่งั้นเขาคงตายไปแล้ว จุดจุดจุด แต่ส่วนตัวเอรีนหาผัวให้ได้ก่อนนะ เอรีนคิดว่าการรักษาของแต่ละคนมันคงต่างกัน